สวัสดีจ้าจุดเช็คอินก่อนเข้างานค่ะ สั่ง สั่งกาแฟให้พ่อเอกดิ
เอาแบบเย็นหรือว่าเย็นพ่อ เอาแบบเย็นเด้ออุ๋งอิ๋ง กาแฟดำเย็น
อย่าเคาะประตูเขาดิ
ใส่น้ำตาลบ่ บ่มีเพลงบ่มีเพลง
มีเพลงบ่ เอาไปเกียร์รับ
เอากาแฟดำแบบเย็นจ้ะ
เป็นแมคคอฟฟี่เย็นหวานปกตินะคะ
เดี๋ยวโทรหาข้อความดีกว่า
หวานบ่ บ่ใส่น้ำตาลบ่หวาน
ใส่เงิน
ใส่เงิน เอาเอาเงินพอจ่ายที่สิเอาเงินเจ้าของจ่าย
สิไปสั่งให้พ่อสั่งให้อีหลี
เออ
เบอร์ยัง
เบอร์บ่
เบอร์พ่อ
เบอร์โทร
เจ็บขา
เบอร์พ่ออุ๋งอิ๋ง
ศูนย์หกสอง
ให้พ่อกดให้พ่อกดมันเบาออกคลิปก็ได้
มีนักแกงให้ครับเดี๋ยวจะเรียกคนโตพอดี
เอาบ่ กินไม่ได้
เรา
พี่กินได้นะ
เรา
ซื้อให้พี่ก็ได้
นี่เรียนแล้ว
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซื้อให้พี่ก็ได้
พี่กินไม่ได้หนูซื้อซื้อให้พี่ก็ได้นะพี่พี่กินได้อยู่
ได้บ่ค่ะ มือแรกมันว่าค่ะ
พี่กินได้อยู่ซื้อให้พี่ก็ได้
หมูแดงครับ
เนี่ยน้องน้องเขารู้จัก
มาเดี๋ยวพี่หมดถ่ายให้ค่ะ
เพราะเขาถ่ายถ่ายถ่ายสองคนไป
ได้จ้าถ่ายสองคนก็ได้
วันที่นี่ถ่ายสามคนเลยบ่ค่ะ
ได้จ้าถ่ายสามคนก็ได้
ถ่ายบอลโอนะ มาเถอะเลยค่ะ มามาเดี๋ยวเดี๋ยวสามคนสามคน
สามคน
สามเลยค่ะ
เอาเอามือใดละถือ
เออเองเอง
เออเออ
แม่มันมันมันไม่เห็นแม่ค่ะแม่ต้องเอ้ยโอเคโอเคหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ๊เรียบร้อยค่ะ
อ่าคือการเจอนี่
ขอบคุณค่ะ ดีใจจังเลย
อาจี
เรากินกาแฟไหม
มีแรกไปบ่ครับ
บัตร ซื้อบัตรรอมาตั้งแต่งวดที่
มีแรกไปบ่
มัน
แล้วเลยค่ะ
สองจิตสองใจจากกาแฟหรือว่าจะชาบักนาว
วางวางผ้าอยู่สิว่าเขาเลย
บ่อยากกินกาแฟแล้วมัน
มื้อนี้ลามือแก้มือ
แต่ว่ามือนี้นอนหน่อย
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาจะกิน
ต้องราบรื่นนะคะ
ข้าแต่เบิ่งหนัง
บ่มีครับ
ไม่เรารอเซเว่นเด็กน้อยน่ะ
ข้าแต่ เออ
ดวงดวง
อะไรนะ
พอดีคิว
อาโปเย็น
พนักงานก็ว่างจังหวะได้พอดีเลยครับท่านบ่ได้ ลงตัวพอดีเลย
กินไม่ได้ มันจะตายอ่ะ
วันนี้น้องคำแพงมาด้วยไหมคะ
มีน้ำส้มนะเอาน้ำส้มไหม
เอาน้ำส้มสิ
มาทุกคนครับ
พ่อกินน้ำส้มพ่อ
ฮะ
เอาน้ำส้มค่ะ
น้ำส้มเอาอย่าง
นะคะ
ค่ะ อันนี้ มิกหนูจะเอาน้ำอะไร
น้ำส้มมันมีหลายน้ำอยู่เลย
น้ำส้มหรือ mix berry อุ้งอิง
มีหลายน้ำ
เอาน้ำส้มหรือมิกเบอร์รี่
มี mix berry มีน้ำมะพร้าว มีน้ำส้ม มีน้ำสตรอเบอรี่ เอาน้ำมะพร้าว เอาสองเลยค่ะ เอาให้แม่หน่อยด้วย
แต่เว้ย
ใส่แก้วเลยไหมคะ
เอาเป็นขวดเอาเป็นขวดเอา
อุ้ยเบาตาเนาะจั่ง
คาปูเหรอ
คาปู
ซี้
เอาคาปูเห
เย็น
แต่งแบบบ่ได้
รอคาปูเย็น
มันเบาตาแรง
หวานไหม
ฮะ
หวานไหม
ปกติ
คาปูเย็นเหรอ
แต่ละมันเบาตามันเสียง
อืม แสงมันไม่กระทบตา
มัน จีใส่
เออ
จักบาท
แสงมันไม่กระทบตา
เอาขนมอีกบ่
เอาถ้าจะเป็นน้ำน้ำมะพร้าวสองขวดนะคะ แล้วก็
อืม
อ๋อมอคค่า
เดี๋ยวเอาขนมก่อน
โอ้ยบ่ไปแล้ว
บอกเป็นหยังบ่
เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
เอาเหรอเป็นซีรีส์
โอเคไม่เอาแล้ว
จักบาท
สองร้อย
วันนี้ใจแล้วป่ะ
แน่ใจ
ผมว่าตั้งใจเลย โอ้ท่านเหมือนกัน
เดี๋ยวทีแรกมาลบวนอยู่นี่ล่ะเมื่อนั้น
แม่
ลบวนอยู่หน้าเซเว่น
เจอเจอเจอน้องยังไม่ยังไม่รู้จะสั่งอะไร
นำหาจนว่า
พ่อใจครับ
ไปเห็นก้อนมูเลยเด้อนะครับ
เห็นเห็นก่อนมูแล้วดีใจครับ
อะไร
ให้กำลังใจเขาแน่เขาสิตัดงานว่าท่าน
ใช่
ตัดงานในท่านสงกรานต์เด้อคู่ต้วย
พูดตัวติ
แต่งงานให้ท่านสงกรานต์เด้อครูตัวยครูตรวย
แต่ก็ดีตั้งใจ
อุ้ยทำไมห้อยผิวมันหลายเหรอ
บอก
แล้วเอา
กล่องไอโฟนมันเป็นสิล่ะ
กล้อง iPhone มันหล่อไอ้มันความจริง
มันเวอร์กว่าความจริงอีกอีหลีมันหนาแย่กว่าความจริงมาก
ไม่เป็นไรจริง
อาร์ตคนแชร์ของพ่อลุงต้องพันผัว
อันใดอะ ซื้อของในเซเว่นน่ะติ
แม่นที่ว่าล่ะซื้อของให้พ่อ
อาจารย์
อุ้ยคนเบิ่งตั้งเป็นล้านห้าพู้นเอา
ใช่
เอาไปเซเว่นก่อนไหมจะ
อืม
อีหลีบ่
ได้ประหยัดเวลา
ของพ่อใหญ่ลุงน่ะเหรอ
หรือว่าเราจะ
ก็ที่แล้วล่ะนะ
เอาไปเถอะเรา
เขาทักมาแล้ว
ให้หน่อยบอมา
เขาทักมาแล้วบ่
แค่หน่อยนั่งอยู่ในรถ
ฮะยังยังยัง
หนูมาดี ใช่จริง
หมูแรงครับ
ขอขออนุญาตเงยเงยหน้าจังหน่อยได้บ่ค่ะ
อย่าลืมอย่าพลาดครับหมูแรง
ขอขออีกแค่ตาอีกเลยขอขอเอาขอน้องเขาหน่อย
บ้านอุ่มเมา
ขอจะทานเนี่ย
บ้านอุ่มเม้า
เอาย่านมือแรงบ่ไป
ตำบลอุ่มเมาบ่
บ้านอุ่มเม้า ตำบลอุ่มเม้าบ่
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
พายุเข้าบ้านแพงไงลูก
อืม
โดม โอ้
อุ๊ย
ดูตู้เย็นที่เราแช่ผักแช่อะไร
นัดแก้มือครับ
พายุเข้าแป๊บเดียวนะนี่วะสัตว์
แป๊บเดียวเหรอ
ใช่แป๊บเดียว โอ
ป๊าด
้
ทางมันพอดีเนาะ
ไม่แล้วพังพังเลยนะไอ้ที่เป็นโครงเหล็กอะ
ไม่ก็คือมันมันเป็น
ตรงดาดฟ้าตรง
อากาศร้อนครับ
อันเนี้ย
ที่ทำใหม่อะเหรอ
อืมเดี๋ยว
น้องดูแล
บ่แม่นมันเป็นทางมันเลยไง
หม่องหม่องเก่ากะอันนี้เด้
สี่สิบกว่าองศาครับ
หอเก่ากะหอเก่ากะเพิงเด้
นี่ล่ะเป็นหอนี่อันนี้ใหม่หอใหม่เดะนี่แม่นบ่
เออ
ว่าหอเก่ามันสิเป็นแบบ
มันแล้วแล้วเด้นี่ มันอีกนิดเดียวเด้มันแล้วแล้วเด้จริงๆนะหอเนี่ย
ที่ บอลครับที่เขามาเบิ่งข้างนอกข้างนอก
อืม
หอนี่ข้างนอกมันแล้วแล้วอันนี้อันนี้บ้านอาจารย์อำนวยแม่นบ่แล้วก็อันนี้ห้อง
แม่น
ก็ให้
ซ้อมเนี่ย
คนมา ลำนำไปด้วยทุกวันเรื่องสุขทุกคน
แม่พังเบิด โอ้ย อีกแล้วเด้อ
เดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
แป๊บเดียว
สวัสดีครับ เป็นหยัง
พายุเข้าบ้านแพง
บอก
พังเบิด
อืม เข้าอยู่โดมมัน
พายุนานี่
มันเข้าทาง ทางมันพอดีเนาะ
บอกพายุนานี่แต่มันเข้าตรงไหนมันพังเลยเนี่ย
แม่น
อยู่แถวบ้านหนูน่ะหลังคาปลิวแบบไปพาดอยู่บนสายไฟ เหมือนผ้านี่แหละสังกะสีน่ะ
ย้านเรือนเจ้าของอยู่นี่
แต่ว่าบ้านเจ้าของมันบ่มีมันบ่มีทางจะปลิวได้ดอกเพราะว่ามันเป็นกระเบื้อง
กระเบื้องนั่นล่ะ แต่ว่ามันหลุดไง
มันเป็นแผ่นนะเป็นแผ่นเล็กไหม
อืมอืมของพี่มันแผ่นใหญ่
ได้แล้ว
แต่ว่าเคยมีแบบต้นไม้แบบล้ม ไป
มีมี
แต่ว่าดีที่มันบ่เป็นหยัง
เอาแม่นบ่ล่ะ
เอาหัว อันนี้มอคค่าค่ะ
โอเคค่ะ พี่น้องมื้อแลงพ้อกันอยู่บ้านอุ่มเหมาเด้อจ้า
อันนี้ ของเด็กหญิงค่ะ
ตำบลโพนทอง
เด็กหญิง
จังหวัดร้อยเอ็ดจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันอยู่งานจ้า
ไปกันค่ะ